สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ก็ ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเป็นงานวิชาชีพนะครับก็มาช่วย เรื่องของการจัดงานวิชาการให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ในแวดวงนักวิชาการ ก็คลิปอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ติดตามข่าวคราวของพี่น้องเราอยู่เสมอนะครับแล้วก็ห่วงใยครับพี่น้องกวปตอนนี้นะครับต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับประชาชนแล้วก็ฝั่งที่ เขาอาจจะนะไม่ได้เป็นฝั่งของประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็หน่วยงานของรัฐบาลก็ ไม่ใช่รัฐบาลนะหน่วยงานของทางฝั่งตรงกันข้ามนะครับเขาก็คงจะต้องหาทางนะมาเก็บข้อมูลแล้วก็ ใส่ร้ายป้ายสีเราตลอดนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการที่เราไปรุมยำพระนะครับรูปหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ระวังเหมือนกันเพราะภาพที่ออกไปนั้นมันจะเป็นการนำไปสร้างความชอบธรรมแนวที่จะทำลายพวกเรา แนวทางของนปชที่บอกว่าสันติอหิงสานั่นคือการป้องกันตัวเองนะครับแต่การป้องกันตัวเองที่ดีนั้นนะครับย่อมจะต้อง รวมความถึงการ นะครับ พิทักษ์รักษาชีวิตของพี่น้องที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ วันนี้นะครับศึกสงครามที่มันจะเกิดขึ้นนั้นนะครับเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามชิงความชอบธรรม แล้วก็ยังเป็นสงครามที่อาจจะต้องใช้ อาวุธนะครับ ใช้กำลังแต่กำลังที่ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องทุกท่านก็คือว่ากำลังของความชอบธรรมของตัวแทนประชาชนซึ่งยึดมั่นใน หลักการประชาธิปไตยยืนยันที่จะรักษาสิทธิและอำนาจอันสูงสุดของประชาชนนะครับไม่ให้ใครมาก้าวล่วงได้ขอให้พี่น้องรักษาฐานของจังหวัดพี่น้องให้ดีนะครับ พี่น้องอาจจะไม่สามารถเข้าไปสู้รบปรบมือกับทหารที่ในเมืองหลวงได้หรือว่าตุลาการนั้นพี่น้องก็ฟ้องร้องไปแต่ว่าคนที่มันตัดสินนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของ นะคนที่เขาเขาจะเกี่ยวข้องอยู่ โอเคนะ ก็ก็นะเราคงไม่สามารถจะไปบังคับอะไรได้แต่ว่าถ้าเราฟ้องร้องไปเนี่ยอย่างวันที่หนึ่งเนี่ยจะฟ้องร้องกันทั่วประเทศก็เป็นเรื่องดีนะครับเมื่อเราฟ้องร้องแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ นะทำให้กระแสมันเกิดขึ้นว่าไอ้พวกตุลาการในองค์กรอิสระเนี่ยประชาชนไม่เอานะครับ นะเราต้องยืนยันในหลักการเหล่านี้แต่ขณะเดียวกันผมอยากให้พี่น้องสร้างความเข้มแข็งตามจังหวัดของพี่น้องนะครับไอ้ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าอยากจะให้พี่น้องนะ รวมตัวรวมใจกันเพื่อที่จะ ทำให้นะจังหวัดของเรานั้นมีเสียงที่เข้มแข็งยืนยันหลักการว่าเราไม่เอาด้วยกับกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็อยากจะฝากให้พี่น้องนะครับงานที่พี่น้องทำได้เลยตอนนี้นะครับไม่ใช่นั่งรอเพื่อไทยหรือว่าตำหนิติติงไปแค่นั้นนะครับส่งเสียงไปส่วนไหนที่ทำได้ทำเยอะๆแต่ที่สำคัญที่สุดพลังของพี่น้องมีฐานหลักอยู่ที่จังหวัดของพี่น้องนะครับขอให้เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ทำงานให้หนักนะครับดึงพี่น้องเราที่เห็นด้วยกับประชาธิปไตยมาอยู่ด้วยกันเข้มแข็งด้วยกันพยายามสานแนวร่วมกับแนวทางอื่นๆที่นะครับจะยืนยันในหลักการของประชาธิปไตย นะครับเรื่องของบุคคลขอให้ก้าวพ้นไปให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามเอาทุกกำลังที่เป็นประโยชน์นั้นมารวมกันแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแล้วต้องขยายทัพของประชาชนเพื่อประชาธิปไตยให้เต็มแผ่นดินให้ได้นะครับวันนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ